สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ ฝนตกวันที่2แล้วนะครับ ดูครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ <laughs> มืดมาอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนตกหนักมากนะครับ อากาศเย็นครับ ฝนตกนี่อากาศเย็นครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมี นี่ครับ ไม้เพาะเมล็ด เห็นไหมเซียนแล้วนะ <laughs> นี่เพาะมาลงเมล็ดบอนสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู แต้มนี่ครับที่เราเพาะไว้ นี่ อันนี้เป็น เมล็ด ลูกธาตุบางแก้ว นี่เห็นไหมธาตุบางแก้ว แม่ธาตุบางแก้วนะครับ พ่อเป็นน่าจะ เพชรเจ็ดสีด่าง นี่ดูครับทุกคน ลูกเทพนะครับเนี่ย <laughs> F มา20เมล็ดนะครับ20เมล็ด20เมล็ดตกอยู่720บาท นี่ งอกแค่เนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้นเล็กๆ นิ้วๆเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับงอกแค่เนี้ยแล้วก็ มีต้นนี้ครับวี่แววด่างมานิดนึงแค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็ ตามนั้นนะครับเนาะเอฟเมล็ดมันจะมีความเสี่ยงแบบนี้แหละครับ เราก็ผสมเกสรไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอนเราไม่มีดอก เราก็เอฟเมล็ดในกลุ่มมานะครับ แล้วก็ มีนี่อีกนะครับ นี่อีกกล่องหนึ่ง อันนี้เป็น พ่อเกาะเกร็ดแม่เกาะเกร็ดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู อันนี้10เมล็ดนะครับ นี่ครับ10เมล็ด ตกเท่าไหร่เนี่ย10เมล็ด10เมล็ด อันนี้ถูกหน่อย10เมล็ด300กว่าบาท350 1 2 3 4 5 6 7 7ต้น ไอ้จิ้วๆนี่นับไหมครับ <laughs> ดูเหมือนจะไม่โต นะงอก7ต้น เดี๋ยววันนี้เราจะเอามา ลงกระถางกันนะครับ เราจะเอามาลงกระถางกันเนาะให้น้องเขาโตไวๆนะครับ ถ้าอยู่ในพีทมอสแบบนี้สารอาหารเขาไม่มีอยู่นานแล้วนะครับ อันนี้เพาะประมาณ2เดือนนะครับ ขึ้นมาแค่เนี้ยครับ ไม้เพาะเมล็ด สนุกนะครับไม้เพาะเมล็ดเหมือนเราได้ลุ้นนะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับ มันจะไม่เหมือนพ่อกับแม่เขาโดยตรงเลยมันจะไม่เหมือนนะครับถ้าอยากให้เหมือนพ่อกับแม่ต้อง แยกหน่อหรือว่าผ่าหัวนะครับ แต่ไม้เพาะเมล็ดเนี่ยมันจะเหมือนไปทางอื่นนะครับเราก็อาจจะได้ไม้ใหม่ๆหน้าสวยๆอาจจะมี ไม้เป็นชื่อของเรานะครับถ้า ในนี้มันเป็นไม้แปลกๆออกมาสวยๆนะครับอันนี้คือเอามาลุ้นสนุกๆนี่ครับมี2อันเดี๋ยวเราเอามาลง กระถางกันนะครับ มาจ้ะเดี๋ยวเราเอาลูกไม้ที่เราเพาะไว้นะครับ ลงกระถางนะครับ อันนี้เป็นกระถาง 2.5 นิ้วนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่นะครับ 2.5 นิ้ว <laughs> บางครั้งก็งงกับตัวเอง อันนี้เป็นดินใบก้ามปูล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่นิดนึงก่อน แล้วก็ เราจะเอาปุ๋ย ออสโมคอสนะครับ คือผมลองดูละปุ๋ยอันเนี้ย ถ้าเราเอาใส่อะ ไม้เขาจะ เขียวนะครับแล้วก็ ยังไงอะใบเขาสวยนะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้เราใส่แค่เม็ดเดียวพอนะครับนี่ครับเม็ดเดียวพอนะครับ คือเขาจะทำให้ต้นไม้สวยนะครับ เขาเป็นปุ๋ยละลายช้านะ จริงๆครับอันนี้ผมลองแล้วครับผมลองไม่ใส่ปุ๋ยไอออสโมคอสนี่ดูครับ ไม้ไม่ค่อยสวยครับ ก็จะออกแบบเหลืองๆใบจะเหลืองๆใบจะไม่ค่อยสวย แต่ใส่จะอย่าไปใส่เยอะนะครับเม็ด2เม็ด3เม็ดพอถ้าต้นใหญ่ๆก็ 3-4 เม็ดพอนะครับ 4-5 เม็ดนะครับอ่ะได้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวเรา ใช้นี่ครับ นี่ มีพี่ ขอบคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่แนะนำผมมานะครับที่ตอนที่ผมแงะมัคควานนะครับนี่พี่เขาบอกใช้ช้อนสินะครับผมลืมคิดนะครับขอบคุณครับวันนี้ได้ช้อนละ นี่ เราโอ้ นี่ขุดมาแบบนี้เลยนะครับ ให้ดินติดเลยนะครับให้ดินติดมาแล้วก็ เราก็ทำนี่ทำหลุม ปั๊บวางเลยนะครับ
วันๆบ่อยู่บ้านจักจัดคน
นี่ครับ นี่ได้แล้วนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับง่ายๆนะครับการเอา ไม้ เพาะเมล็ดนะครับคือเขาจะต้นเล็กมากนะครับเอาลงกระถางนะ เดี๋ยวเราจะ ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ไปครับทุกคน แล้วก็วางไว้นะครับ นี่จ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ เรา แยกเรียบร้อยแล้วนะครับได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 17ต้น แต่ต้นนี้ไม่เข้าพวก <laughs> นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นชายชนนะครับ ที่เราผ่าชิ้นไว้ตอนนานนานแล้วนะครับ น่าจะประมาณ2 เดือนได้อะมันมีคลิป ที่2นะครับ ที่เราซื้อไม่ใช่ผ่าสิเราซื้อเป็นชิ้นผ่าชายชนมานะครับ นี่ตอนนั้นซื้อมาชิ้นละ300บาทรวมส่งนะครับ ก็น่าจะประมาณ2 เดือน3 เดือนแล้วล่ะ เขาเพิ่งจะงอกนะครับ เป็นผมเคยทำคลิปลง อยู่นะครับเป็นคลิปที่2ของช่องนะครับลองหาดูได้นะครับ น่าจะ 2-3 เดือนแล้วล่ะเพิ่งงอกมาก็ป้ายเลย ตรงปกนะครับไม่เป็นนกกระทารอดไป <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดที่เราแยกไว้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไม้เมล็ดที่ผมแยกไว้ก่อนหน้าโน้นนะครับว่าโตหรือยังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ เนี่ยครับเริ่มโตแล้วนะครับดูครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็น ลูกอะไรมั่งนะครับพ่อแม่อะไรมั่งลืมไปหมดแล้วนะครับมีลูกชายชนด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นลูกชายชน ที่แม่เป็นชายชนพ่อเป็นลูกไม้อะไรสักอย่างนั่นแหละ เนี่ยครับ แต่ละต้นมันก็จะ ยังไม่สวยยังไม่กัดสีอะครับ บางต้นก็ใบแปลกนะครับ อย่างต้นเนี้ย ใบคล้ายๆนพเก้าเลยนะครับเนี่ยครับ เพาะเมล็ดไว้นะ เมล็ดเราซื้อเมล็ดมานะครับแล้วก็มาเพาะ อย่างต้นนี้ดูสิครับ เนี่ยเริ่มมีจุดแล้วนะครับ <laughs> ไม้เมล็ดพวกนี้จะไม่มีชื่อนะครับถึงพ่อแม่เขามีชื่อแต่ถ้าเรา เอามาเพาะเมล็ดเลี้ยงแบบนี้มันก็จะไม่มีชื่อนะครับก็เรียกไม้เมล็ดไปนะครับต้นไหนสวยเราก็ เก็บเอาไว้นะครับอย่างต้นนี้ก็นี่ครับ เริ่มกัดสีแล้วนะครับ นี่ ก็ประมาณ อันนี้เลี้ยงมาได้ประมาณตั้งแต่เริ่มเพาะก็น่าจะ3 เดือนนะครับ3 เดือนได้ประมาณเนี้ยครับดูครับการทำไม้ก็ทำยากอยู่นะครับ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วก็ผมจะเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ เมล็ดที่เขาเอาขายใน Shopee Lazada ครับ มันจะเป็นเมล็ดใหญ่ๆนะครับมันจะไม่ใช่เมล็ดบอนสีนะครับอันนั้นเขาหลอกนะครับ ถ้าซื้อมานั้นอันนั้นเป็นเมล็ดหญ้านะครับหญ้าที่เขาเอาใช้เลี้ยงนกนะครับ อย่านะครับอย่าซื้อมานะครับเลือกซื้อ ในกลุ่มหรือว่าในคนที่เราแบบไว้ใจได้นะครับสำหรับไม้เมล็ดนะครับมีความเสี่ยงนะครับไม้เมล็ด ถ้ามันโตมันก็อาจจะไม่สวย อาจจะสวยนะครับก็เราก็ลุ้นกันไปนะครับวันนี้ก็เบิดชัยบอนสีไม่มีอะไรครับ ลากันไปก่อนกับไม้เมล็ดพวกนี้นะครับเดี๋ยวรอมันโตแล้วมันกัดสีสวยเดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะครับในช่องนะครับติดตามไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ